สนับสนุนโดย เย็นฉ่ำประหยัดไฟต้อง แอร์ แอล จี
โอ้ยไม่ไหวแล้วสภาพร่างกายปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยศึกสงกรานต์ครั้งนี้เนี่ยทุ่มสุดตัวจริงๆเออ สวัสดีครับฝนฟ้าอากาศกับผมนันทิพัฒน์ โปธาปันครับโอ้โหสภาพเนี่ยกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์ในคืนส่งท้ายมากลับมาก็นอนเลยเสื้อผ้าหน้าผมยังอยู่ชุดเดิมอยู่เลยครับเพราะว่าหนักหน่วงจริงๆปีนี้แล้วไม่ใช่แค่เล่นเมื่อคืนนะเล่นต่อกันมาสามวันแล้วสภาพกลับมาก็เลยสลบอย่างที่เห็นแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยเพราะว่าออกไปข้างนอกอ่ะเจอทั้งอากาศร้อนจัดแล้วก็เจอทั้งน้ำเย็นๆจากการเล่นสงกรานต์แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะเจอฝนได้ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเลยสำหรับในไทยนะครับและมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ก็ส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาทำให้มีฝนตกลมแรงในหลายพื้นที่ก็ต้องระมัดระวังอันตรายกันด้วยนะครับส่วนภาคใต้ช่วงนี้อาจจะยังมีฝนตกหนักได้อยู่ไปดูอากาศในแต่ละภาควันพรุ่งนี้กันที่ไหนมีอากาศร้อนที่ไหนมีฝนนะครับเริ่มกันทางพื้นที่ภาคเหนือเลยนะครับสำหรับพื้นที่ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสและมีฝนตกลมแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่ตากพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคอีสานอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาและมีฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมแรงเช่นกันตกได้ที่เลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางอากาศร้อนตอนกลางวันเช่นกันอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาและมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมแรงตกได้ที่นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครไปทางภาคตะวันออกมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงมีโอกาสตกได้ทุกจังหวัดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ลงไปทางภาคใต้มีฝน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยต้องระวังฝนตกหนักที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลาทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนฝั่งอันดามันตกได้ที่พังงากระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมแรงอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ อากาศก็ร้อนแดดก็แรงแถมยังมีฝนอีกเชื่อว่าตอนนี้หลายคนที่ไปผ่านศึกสงกรานต์มาคงจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับปวดร้าวไปหมดทั้งตัวแล้วเพราะว่าปีนี้สงกรานต์จัดเต็มจริงๆเพราะว่าไม่ได้เล่นมาสามปีแล้วติดโควิด สิบเก้า มาใช่ไหมล่ะปีนี้ก็เลยจัดเต็มเล่นมันไปทุกวันเลยแต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะตื่นมาหิวก็หิวขอตัวไปอาบน้ำไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ยปวดหลังปวดเอวโอ้โหปืนฉีดน้ำยังวางอยู่ข้างตัวอยู่เลยไหวไหมเนี่ยเราโอ้